ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับเนาะ มื้อนี้ออกมาเบิง อ่ามาเบิงฮวงข้าวครับผมมาเบิงฮวงข้าวนะครับเนาะ ตอนนี้ก็เป็นอัน อ่าพันธุ์ข้าวครับพันธุ์ข้าวที่ผมมัน อ่าจะเอาไว้หว่าน ปีหน้านะครับเนาะ ตัวนี้ก็เป็นอันกอขอนะครับเนาะ กอขอนั่นนั่นหาเก้าครับผมเป็นพันธุ์เตี้ยครับผมเป็นพันธุ์เตี้ย อ่าสูงก็ อ่าเลยหัวเข่ามาน้อยหนึงนะครับเนาะ นี่ก็เป็นพันธุ์ข้าวครับไป จะเอาไว้หว่านปีหน้านะครับผม มื้อนี้ผมมาเบิ่งฮวงข้าวครับว่ามันสิเป็นจั่งใดนะว่าว่ามันจะ ฮวงน้อยหรือฮวงใหญ่เนาะครับเนาะ นี่ครับผมฮวงข้าวครับผมฮวงข้าว ฮวงข้าวก็สิประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้แหละ เนี่ย ฮวงข้าวครับผม เนี่ยเฮา เฮาซื้อพันธุ์มาครับซื้อพันธุ์มาอั่น อ่ามื้อนั้นนะครับเนาะ เนี่ยครับผมฮวง ตัวนี้ก็ อ่าฮวงข้าวก็ กลมแล้วนะครับเนาะ เมื่อนั้นก็ซื้อมาครับซื้อมาอ่าพันธุ์ข้าวแล้วเนาะ อ่ากขหก น่านหาเก้าแล้วมาซื้อมาสองสอบครับผม สองสอบก็สอบละ หกร้อยครับหกร้อยแปดสิบบาทนะครับเนาะ ซื้อมาไว้กับเมื่อวาน อ่าเมื่อวานนั่นได้สองไร่ครับผม ได้สองไร่ก็บ่เป็นหยังนะครับเนาะได้สองไร่ก็ดีนะครับเนาะเพราะว่า ถ้า ถ้าไว้ปีหน้านะครับเนาะ นี่หว่านหว่านเอาเป็นพันธุ์ปีหน้าครับผม กว่าผมสิเปลี่ยนมันเป็นอั่น อ่าข้าวเก่านะครับเนาะข้าวเก่าอั่นมันก็พันธุ์เตี้ยคือกันล่ะครับแต่ว่ามันอั่น มันหั้นแกมนะครับเนาะมันหั้นแกมมันก็สิมีอั่นอ่าต้นสูงต้นต่ำนะครับเนาะ ก็เลยอั่น อ่าเปลี่ยนพันธุ์เลยนะครับเนาะ ก็ฮวงข้าวก็ถือว่าก็ ใช้ได้อยู่นะครับเนาะนี่ก็ อ่า ต้นข้าวก็เสมอกันดีอยู่นะครับเนาะเสมอกันดีอยู่บ่มีแกมเลยนะครับเนาะ แต่ว่าทางอั่นอ่า ข้าวเก่านะครับเนาะอั่นบ่แม่นพันธุ์บ่แม่นพันธุ์ตัวนี้นะครับเนาะแต่ว่ามันก็เป็นอั่น อ่าพันธุ์เตี้ยคือกันนะครับเนาะแต่ว่าข้าวมันแกมหลายนะครับเนาะ มันสิ อ่ามีทั้งต้นเตี้ยต้นสูงนะครับเนาะแกมกันหลายนะครับเนาะบ่คืออั่น อ่าบ่คืออั่นที่เราเอาพันธุ์มาใหม่นะครับเนาะต้นมันสิเสมอกันเลยนะครับเนาะ นะครับผม นี่ล่ะพันธุ์ไว้หว่านปีหน้านะครับเนาะ ช่วงนี้น้ำก็ยังมีนะครับ แต่ว่า อ่าฝนน่าสิงดลงมาแล้วนะครับเนาะ ฝนน่าสิงดแล้วนะครับเนาะก็ก็สิมีอั่น อ่าลมอยู่นะครับเนาะลม สวยๆอยู่นะครับเนาะแต่ว่า ลมปานลมหนาวครับ แต่ว่ายังบ่ทันได้หนาวนะครับเนาะ <laughs> ครับโอเคครับผมถ้าอั่นสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะมื้อนี้ผมอั่นออกมาเบิ่งรวงข้าวซื่อๆนะครับเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับเนาะ สำหรับอั่นข้าว อ่าพันธุ์พันธุ์ที่ซื้อมาใหม่นะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะฝากกัน อ่าติดตามติดตามครับ ติดตามคลิปหน้านำนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม